ผลการแข่งขันแบดมินตันหญิงคู่ ปอป้อ-เอิร์ธ ล้มคู่เต็ง 8 ทะลุรอบก่อนรองชนะเลิศ ในศึกแบดมินตันชิงแชมป์โลก เรียกได้ว่าฟอร์มแรงไม่หยุด ปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย จับคู่ เอิร์ธพุธิตาสุภจิรกุล เอาชนะคู่เต็ง 8 ของรายการ ฉลุยผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ โดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 สิงหาคม ในการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลกรายการ World Championship 2022 ประเภทหญิงคู่รอบ 3 ประเทศญี่ปุ่น ปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย กับเอิร์ธพุธิตาสุภจิรกุล หญิงคู่มืออันดับ 20 ของโลก และมือวางอันดับ 14 ลงสนามพบกาเบรียลา สโตเอวา กับสเตฟานี สโตเอวา มืออันดับ 9 ของโลก และมือวางอันดับ 8 ของรายการ ผลปรากฏว่าปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย กับเอิร์ธพุธิตาสุภจิรกุล โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะคู่กาเบรียลา สโตเอวา กับสเตฟานี สโตเอวา 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-13 และ 21-12 สำหรับชัยชนะดังกล่าวของปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย กับเอิร์ธพุธิตาสุภจิรกุล ทำให้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับจางชูเสียน และเจิ้งหยุน มือวางอันดับ 11 ของโลกจากจีนต่อไป